ชิมเลย อืม เปรี้ยวๆหวานๆอร่อย แล้วก็ไม่ฝาดด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะมีกระท้อนเยอะแม่เอ๋ก็เลยจะชวนมาทำเมนูกระท้อนลอยแก้วกันค่ะ ตามไปรับชมกันได้เลย เดี๋ยวเรามาเตรียมนะคะ ตัวกระท้อนกันก่อนค่ะ ก็ประกอบด้วยนะคะ กระท้อน เกลือ แล้วก็น้ำเปล่าสะอาด ตัวนี้เราจะปอกนะคะ แล้วก็แช่น้ำผสมเกลือไว้ก่อนนะคะ สำหรับส่วนผสมนะคะ แม่เอ๋ส่วนมากจะเอาไว้ ในคลิปเลยหรือไม่ก็ ในตัวตัวคำอธิบายใต้คลิปอะค่ะ ก็จะมีเอาคนเกลือให้ละลายค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะปอกกระท้อนก่อนนะคะ ปอกเปลือกเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะแบ่งครึ่งลูกค่ะ หั่นตามขวางแบบนี้นะคะ ตรงกลางจะมีเม็ดนะคะ เราจะควานเม็ดแล้วก็ไส้ตรงกลางออกค่ะ แต่เขาบอกว่า ในส่วนนี้คือหวานอร่อยมาก ใครชอบอมเม็ดบ้าง ตัวเองอร่อยนะ เนื้อออกนิดนึงนะคะ ตรงนี้อร่อยจริงๆมันหวานมาก แต่ว่าเวลาเรา นำไปดองหรือแช่อิ่มตรงนี้เราจะไม่ใช้ค่ะ เดี๋ยวแช่น้ำเกลือไว้แป๊บนึงก่อนฝากนะคะ จะหั่นเลยหรือทำทีเดียวก็ได้นะคะ แต่แม่เอกขอ ทำปอกทีเดียวก่อนแล้วเราค่อยมา หั่นกันทีหลัง ปอกจนหมดเลยค่ะ ทุกลูกเลยนะคะ เราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นขนาดตามต้องการเลยนะคะ ถ้าไม่มีมีดหยักๆหั่นวุ้นแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะใช้ มีดอะไรก็ได้มีดธรรมดาก็ได้ค่ะ หั่น หั่นเป็นแบบพอชิ้นพอคำ เล็กใหญ่นะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะ หรือจะหั่นเป็นแนว แนวนี้ก็ได้ ชิ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ ตามยาวหรือว่าตามขวาง ได้หมดค่ะ แล้วเราก็นำไปแช่น้ำเหมือนเดิมนะ หั่นเพิ่มใหม่เราก็ ไม่อยากให้เขาดำเสร็จแล้วนะคะ เราก็แช่ทิ้งไว้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเตรียมน้ำเชื่อมกันค่ะ ใส่น้ำเปล่าสะอาดลงไปค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือค่ะ ตั้งให้เดือดเลยค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เราก็เทน้ำออกค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะ ล้างนะคะ หนึ่งรอบค่ะ เมื่อน้ำเชื่อมนะคะ เดือดดีแล้ว เดี๋ยวเราเบาไฟลงนิดนึงนะคะ เป็นไฟค่อนข้างไปทางอ่อนค่ะ ประมาณกลางๆนะ ค่อนไปทางอ่อน เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ต้มเดือดอันนี้นะคะ อีกห้านาทีค่ะ เพื่อให้น้ำเชื่อมนะคะ มีความข้นขึ้นค่ะ ข้นขึ้นเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้ข้นมากนะคะ ต่อไปนะคะ เรานำนี่ที่เราหั่นชิ้นไว้นะคะ กระท้อนลงไปในหม้อเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มต่อนะคะ อีกนิดนึงนะคะ เพราะว่ากระท้อนมีความฝาดนะ เราก็จะต้องต้ม ส่วนต้มนานแค่ไหนนะคะ ก็จะเป็นแล้วแต่คนชอบเลยค่ะ ชอบนิ่มมากก็ต้มนานหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบนิ่ม ต้มสักแป๊บหนึ่งค่ะ สักห้านาที ถึงสิบนาทีก็พอ นี่ผ่านไปห้านาทีนะคะ แม่เอ๋จะพอแล้ว เริ่มนุ่มแต่ก็ยังมีความกรอบอยู่อีกนิดหน่อยนะคะ ซึ่งแม่เอ๋จะปล่อยนะคะ ทิ้งไว้ในหม้อแบบนี้นะคะ จนเย็นเลยค่ะ ขั้นตอนนะคะ การทำลอยแก้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเย็นแล้วนะคะ เราก็นำใส่ภาชนะเลยค่ะ เตรียมเก็บในตู้เย็นนะคะ แช่ไว้หนึ่งคืนยิ่งอร่อยค่ะ หรือว่าจะทานเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวลองชิมกันหน่อย อันนี้ยังขนาด ยังไม่ได้ใส่น้ำแข็งนะ ใส่น้ำแข็งนะ น่าจะชื่นใจกว่านี้ค่ะ ชิมเลย อืม เปรี้ยวๆหวานๆ อร่อย แล้วก็ไม่ฝาดด้วยค่ะ อืมอืมยังไงแล้วนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen สวัสดีค่ะ